ฟู้ดทรัคบ้ายอนะครับผม ตอนนี้นะครับเรา ได้เลยครับที่ ลานหน้าร้านวันดีๆนะครับผมตอนนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมมาทานกันได้นะครับตรงนี้ก็จะมีลานเล่น surfboard แบบนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากเลยครับชิลมากๆนะครับผมให้ดูบรรยากาศนะฮะ ก็จะมาเจอฟู้ดทรัคบ้ายอแบบนี้จอดอยู่นะครับผม เข้ามาทานกันได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ใครยังไม่ทราบนะครับว่าเมนูมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ เริ่มที่อย่างแรกเลยนะครับผมหมูยอทอดนะครับของเราจัดเป็นเซตให้เรียบร้อยนะครับผม SML นะครับผมทานอร่อยเลยนะฮะ มียำปลาร้าหมูยอมียำหมูยอมีลาบหมูยอนะครับแล้วก็มีก๋วยจั๊บยวนนะครับผมและตอนนี้ฮะ เรามี อีกเมนูหนึ่งนะครับผมอีก2เมนูนะครับผมสำหรับคนที่ชอบแบบทาน หนักๆนะครับผมก็จะมี ผัดกะเพราหมูยอนะครับราดข้าวนะครับผมแล้วก็มีไข่เจียวหมูยอด้วยนะครับผม อร่อยทุกเมนูครับวันนี้ ผมก็จะลองทาน ผัดกะเพราเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้สั่งไปแล้วพี่เอกได้ยังครับผัดกะเพรา สักครู่ครับผม ใกล้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับผมตอนนี้นะฮะ ผมอยู่ที่ลานหน้าร้านวันดีๆนะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะมีฟู้ดทรัคบ้ายอ ของเราจอดอยู่นะครับ หลักๆเลยนะครับตอนนี้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมน่าจะถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ประมาณนั้นนะฮะหิวเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับผมรับรองว่าหิวหนักกว่าเดิมแน่ๆครับ <coughs> ตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีนะฮะสวัสดีครับพี่นาถสวัสดีครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ละครของผมก็ ยังไม่ได้เริ่มถ่ายนะฮะ เราก็กำลังดู ผมว่าหลายๆอย่างให้มันแบบ ให้มันพอดีให้มันโอเคก่อนนะครับให้ปลอดภัยสำหรับการออกก่อนนะครับออกกองนะฮะ ขอบคุณนะครับ หิวหมูยอขอบคุณครับผมหรือถ้าใครอยากทานที่บ้านนะครับผมเข้าไป ใน IG บ้ายอฟู้ดได้นะครับผมลองไป inbox เข้าไปทักคุยกันได้นะครับว่าถ้าอยากทานต้องทำยังไงได้บ้างนะครับผมเรามีบริการส่งถึงบ้านเลยนะครับวิธีทำก็ทำง่ายนะฮะพี่ล่ามสวัสดีครับกะเพราใช่ไหม นี่มาแล้วนะครับผม เป็นเพลงชิวๆนะฮะ คิดถึงอยากไปเที่ยวแล้ว ช่วงนี้ดูแลตัวเองก่อนนะครับ อุ้ยลมเย็นสบายมาก ครับ ถึงเหมือนกันครับ ครับสั่งได้เลยฮะสั่งได้เลยฮะ นี่ลูกค้ามาสั่งผมหลบก่อนครับ
ไม่ใส่ รสไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่ง บรรยากาศชิวๆนะครับแล้วก็มีคนมาสั่งเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผม พาไปดูหน้าตาของผัดกะเพราหมูยอนะครับผม ถือวิสาสะ ขึ้นมาเลยนะครับ เชฟ นี่ เชฟเพียกนะฮะ เรื่องอร่อยไม่ต้องห่วงครับ มีไหม อร่อยอร่อยอยู่แล้วแน่นอน เดี๋ยวมาทานกันนะครับผม ที่เห็นในตู้นี้นะครับก็คือหมูยอทอดนะฮะนี่ ให้ผมหยิบออกมาเลยนะ หมูยอทอดน่าทานมากนะครับ อันนี้เป็นของผมเลยนะผมหยิบออกมาแล้ว
ยังไม่ได้
โอ้ยผัดกะเพรา น่าทานมากครับ เล่นกล้องเนี่ยขอให้บอก ให้ดูใกล้ๆนะฮะดูใกล้ๆนะฮะเริ่มเวียนหัวหรือยังครับผมเวียนหัวแล้วเนี่ย ผมสั่งเผ็ดระดับกลางนะครับ เคยทานเผ็ดระดับมากแล้วไม่ไหว <laughs> ผมกลับลงไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวรอนะครับใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมการออกจากบ้านนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมปิดแมสตลอดเวลานะครับผม ล้างมือใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับผมตลอดนะครับดูแลตัวเองกันทุกคนนะครับ ชอบหมูยออยากทานค่ะขอบคุณมากครับผมถ้าไม่มาทานที่รถแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งทานได้นะครับผมเข้าไปในdirect IG นะครับผมบายอฟู้ดนะครับ ไปทักกันได้เลยนะครับ ขายดีไหมคะดีครับดีครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผม ครับผมเรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะฮะ <coughs> ไปดูหน้าตากัน มาดูหน้าตากันนะฮะ นี่ครับผม โอ้ยผัดกะเพราหมูยอของเรานะครับ จะบอกว่าแซ่บมากเลยนะครับ ผมหาอะไรเล่นดีกว่า
ไฟมันเยอะไปปะ
ไปครับเดี๋ยวผมจะไปชิมให้ดูกันนะครับ ทำเลยทำมาเลยทำมาเลย อ๋อแล้วถ้าใครอยากเข้าไปสั่ง ในบ้ายอฟู้ดมีหลายอย่างเลยนะครับผมมีก๋วยจั๊บยวนนะฮะ จ๋าอันนี้กำลังจะทำเมนูไข่เจียวหมูยออยู่นะครับ
เหรอ
มาดูกันนะครับเมนูไข่เจียวหมูยอนะฮะ โอ้โหน่าทานมากดูครับเหลืองๆเลย โอ้โห หิวเลยครับหิวเลยครับ เมนูของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมมีนี่เลยฮะ หมูยอทอดนะครับผมมี SML นะครับ มียำปลาร้าหมูยอมียำหมูยอมีลาบหมูยอมีก๋วยจั๊บยวนนะครับผมอร่อยทุกเมนูครับแล้วก็เมนูใหม่ตอนนี้ที่กำลังจะให้ดูกันนะครับมีผัดกะเพราหมูยอนะครับแล้วก็ไข่เจียวหมูยอด้วยนะฮะ เอ้ย นี่ ครับผม
คอมพิวเตอร์ด้วย
ถ้าใครอยากทานนะครับผัดกะเพราหมูยออร่อยอร่อยแบบนี้นะครับผมตอนนี้นะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมที่ลานหน้าร้านวันดีๆ นะครับผมเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับเป็นต้นไปนะครับผมมาทานกันได้นะครับไข่เจียวฟูมากขอบคุณมากฮะไข่เจียวสวยมากถ้าผมทอดนะยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ดำเลย
ไม่เค็ม
เค็มด้วยเหรอขอโทษ แต่ว่าที่
ได้ยัง
บายอฟู้ดทับของเรา
ได้ยัง
อร่อยมากนะครับผมมาทานกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของ ไข่เจียวกันก่อนนะฮะ ก่อนที่จะลากันไปนะครับผม ฟู้ดทักบ้ายอพิกัดอยู่นะมันดีๆแถวดอนเมืองสงประภาปากเกร็ดโอ้ขอบคุณมากครับพี่ล่ำข้อมูลเป๊ะกว่าผมอีก 5 โมงเย็นนะครับเป็นต้นไปนะครับผมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ หลักๆเลยนะฮะ ทานกันได้นะครับ เฮ้ยมาแล้วไข่เจียวหมูยอน่าทานมากนะครับ อย่าลืมมาสั่งทานกันเยอะๆนะครับ และที่เป็น recommend ของร้านนะครับ หมูยอทอดบ้ายอนะครับผม มาทานกันเยอะๆนะฮะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผมที่ IG บ้ายอฟู้ดนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ